บทที่ 13 ความรักของหมอนวดตัวท็อป วิสุทธ์กลับไปที่รถและได้ขับรถ Lamborghini Veneno ของตนออกไปจากร้านในทันที ด้วยความรู้สึกที่พึงพอใจในสิ่งที่ตนได้ทำลงไป หลังจากที่ตนเสียใจมาหลายวัน หลังจากนั้นไม่นานเลขาส่วนตัวของวิสุทธ์ก็ได้โทรเข้ามาในมือถือราคาแพงของเขา ก่อนวิสุทธ์จะรับสาย สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณวิสุทธ์ วันนี้อย่าลืมนัดกับคุณอัศรานะคะ กี่โมงครับ ช่วงประมาณ4 โมงเย็นของวันนี้ค่ะ ได้เลยครับ มีสัญญาอะไรต้องเซ็นไหมครับ อ๋อ ยังไม่มีค่ะคุณวิสุทธ์ วันนี้คุณอัศรานัดคุณวิสุทธ์เจรจาทางธุรกิจค่ะ คุณอัศรา คุณอัศราคนไหนนะครับ มี contact ผมได้ไง อ๋อ คุณวิสุทธ์จำไม่ได้เหรอคะ เขาคือนักการเมืองที่เราเจอที่งานเลี้ยงบริจาค เมื่อตอนช่วงประมาณ 3 เดือนที่แล้วค่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมขอนึกแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ใช่นักการเมืองที่บริจาคให้กับโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ในชุมชนแออัดของผมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณวิสุทธ์ โอเคครับ ได้เลย ฝากอีเมล confirm เขาด้วยนะครับ ได้ค่ะ คุณวิสุทธ์ สวัสดีค่ะ หลังจากนั้นสายสนทนาก็จบลง วิสุทธ์จึงได้มุ่งหน้ากลับไปที่บริษัทของตนเพื่อเตรียมเจอ partner ทางธุรกิจคนใหม่ ที่เขาไม่อาจจะปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป หลังจากวิสุทธ์ออกจากร้าน ณห้องพักหมอนวดไททันที่กำลังจะหยิบเงินใส่กระเป๋าแบรนด์หรูของตนด้วยความอารมณ์ดีและกำลังจะปิดล็อกเกอร์ พร้อมล็อกมัน รามที่เก็บอารมณ์ของตนไว้สักพัก หลังจากวิสุทธ์ออกจากร้านไป เขาก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขารีบเดินตรงไปหาไททันและถามด้วยเสียงเข้ม ไททัน หลังจากนวดกันเสร็จ มึงได้ให้เบอร์เขาไปหรือเปล่า รามเริ่มใช้คำหยาบพร้อมอารมณ์ ไททันมองหน้ารามด้วยความงุนงง ให้ครับไลน์ด้วย มึงให้เขาไปทำไม รามถามพร้อมเริ่มผลักไททัน ก็เขาขอนี่ครับ พี่รามมีอะไรหรือเปล่า คุณวิสุทธ์นะแฟนเก่ากู มึงอย่ามายุ่ง รามพูดด้วยเสียงสั่นแสดงถึงความหึงหวง อ้าว แฟนเก่าพี่แล้วเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ และผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลย เขามาใช้บริการผมเอง พี่ก็เห็นนี่ครับ ไททันตอบด้วยสีหน้างุนงง งั้นมึงสัญญากับกูได้ไหมล่ะ ว่าจะไม่สานสัมพันธ์กับเขาต่อ นอกจากเรื่องการนวด ได้ครับพี่สบายมาก ไททันตอบด้วยน้ำเสียงสั่นที่แสดงถึงความจริงใจ ในขณะที่รามจับคอเสื้อของไททันและจ้องตาเพื่อบีบคั้นเอาคำตอบที่เขาต้องการ ตุลที่เดินเข้ามาที่ห้อง แต่เมื่อได้ยินเสียงสนทนาของเขาทั้งสองคน เขาก็ได้ยืนแอบฟังอยู่สักพักจนจบประโยค หลังจากนั้นเขาจึงได้เดินเข้ามาแทรกกลาง พอแล้วราม อย่าโทษไททันเลย เขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เรื่องนี้มันเป็นแค่เรื่องของเราสองคน น้องเขาไม่เกี่ยว รามถอนหายใจหนะพร้อมปล่อยคอเสื้อของไททันลง หลังจากนั้นตุลได้จับมือของรามแน่น สายตาของเขามองรามด้วยความตั้งใจและจริงจัง ราม ไปคุยกันหน่อย เขาพูดเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย รามพยักหน้าเบาๆ พร้อมกับเดินตามตุลออกไปที่บริเวณหลังร้าน ทิ้งความวุ่นวายและความรู้สึกเจ็บปวดไว้ข้างใน พื้นที่หลังร้านนั้นเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ และกลิ่นหอมของสมุนไพรที่แทรกซึมจากด้านในร้านทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายขึ้นมานิดหน่อย แต่ในใจของรามยังคงปั่นป่วน เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไม่หยุด ทันทีที่ถึงหลังร้าน ตุลหันมาจ้องรามด้วยสายตาจริงจัง ราม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ ทำไมรามต้องไปสั่งห้ามไททันไม่ให้ยุ่งแบบคุณวิสุทธ์แบบนั้น รามที่ยืนอยู่ตรงหน้าพยายามรักษาสีหน้าให้สงบนิ่ง แต่ความเจ็บปวดที่เพิ่งประสบมาก็ทำให้เขาหลบสายตาไป ตุลเห็นท่าทีแบบนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกโกรธและสับสน เขาก้าวเข้ามาใกล้รามและถามด้วยเสียงที่เข้มขึ้น หรือว่ารามยังคิดถึงเขาอยู่ รามยังรักคุณวิสุทธ์อยู่ใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนมีดที่ปักเข้ากลางใจของราม เขาหันกลับมามองตุลด้วยดวงตาที่แดงก่ำราวกับจะหลุดเสียงสะอื้นออกมา เขาเม้มปากแน่น ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ใช่ครับ ผมยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ไงครับ เพราะผมก็รักพี่ด้วย คำพูดของรามทำให้ตุลถึงกับชะงัก เขาจ้องมองรามด้วยสายตาที่สะท้อนทั้งความเจ็บปวดและความขุ่นเคือง รักพี่เหรอ รักพี่แล้วทำไมยังคิดถึงเขาอยู่ พี่มันไม่ดีพอหรือไงราม พี่มันไม่รวยเพราะเขาใช่ไหมราม รามเงียบไปครู่หนึ่ง เขาหายใจลึกๆ แล้วพยักหน้า พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ก็เพราะผมรักพี่ไง ผมถึงอยู่กับพี่และเป็นแฟนพี่นี้ไงครับพี่ตุล ผมก็รักพี่มาก แต่ผมแค่ลืมเขาไม่ได้เท่านั้นเอง ตุลรู้สึกทั้งโล่งอกและเต็มไปด้วยความรู้สึกปั่นป่วน เขาหยุดคิดครู่หนึ่งก่อนจะถามต่อ แล้วคุณวิสุทธ์เขาถึงกลับมาที่นี่อีกหรอ ทำไมเขาต้องเลือกไททันไปนวด ทั้งๆที่เขารู้ว่ารามอยู่ที่นี่ รามสูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า ผมไม่รู้ครับ เขาอาจจะมานวดเฉยๆก็ได้ครับพี่ตุล และจากที่เขาทำกับผมวันนี้ ผมคิดว่าผมมันก็แค่แฟนเก่าที่เขาไม่เอาแล้วไงครับพี่ตุล เขาถึงไม่เลือกผม และไปเลือกไททันแทนครับ พี่ตุลพอใจหรือยังครับ รามตอบพร้อมหยดน้ำตาคลอเบ้าด้วยความเจ็บปวด เมื่อได้ยินเช่นนั้น ตุลนิ่งไปชั่วครู่ ราวกับประเมินสถานการณ์ใหม่ ดวงตาของเขาฉายแววตั้งใจ พี่ว่าพี่เข้าใจแล้ว พี่ขอโทษนะราม ตุลพูดตอบพร้อมดึงรามมากอดอย่างตั้งใจให้ความรักในการเยียวยาความรู้สึกของเขา บางทีการปล่อยวางและการมองข้ามปัญหาที่คนรักไม่รู้เรื่อง และเข้าใจอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาทั้งสองคนในตอนนี้ แต่ในใจของตุลมันได้รับรู้และพินิจพิจารณาเรียบร้อยแล้วว่า วิสุทธ์กลับมานวดที่ร้าน Jogging Massage นี่ทำไม และต่อจากนี้เขาพร้อมที่จะเดินเกมล้างรอยแค้นแห่งความรัก โดยจริตหมอนวดของเขาเองที่พร้อมที่จะใช้ใจและกายในการทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาไม่เสียรามไป และจะไม่มีทางให้วิสุทธ์ได้เป็นฝ่ายได้ใจของรามไปอีกอย่างแน่นอน